ภาษาจีนกลาง คำศัพท์ ของใช้ในครัว ห้องครัว ฉูฝาง ฉูฝาง ฝางแปลว่าห้องนะคะ ฉูฝาง ห้องครัว ของใช้ในครัว ฉูฝางย่งผิน ฉูฝางแปลว่าห้องครัว ย่งผิน ย่งแปลว่าใช้ ผินแปลว่าสิ่งของ ย่งผินก็คือของใช้ ฉูฝางย่งผิน ฉูฝางย่งผิน ช้อน 汤匙 ทางแปลว่าน้ำนะคะ ก็คือไอ้ที่ตักน้ำนั่นเองนะคะ ที่ตักที่มันมีน้ำจำง่ายๆนะคะ 汤匙汤匙 ส้อม 叉子叉子叉子 ตะเกียบ 筷子筷子筷子 จาน 盘子盘子盘子 ถ้วย 碗碗碗 ชาม ต้าหวาน ต้าแปลว่าใหญ่ หวานแปลว่าถ้วย ถ้วยที่มันใหญ่ๆ ก็คือชามนั่นเองนะคะ ต้าหวาน ต้าหวาน ถาด ต้าผานจือ ต้าแปลว่าใหญ่ ผานจือแปลว่าจาน จานที่มันใหญ่ๆ คือถาด ต้าผานจือ ต้าผานจือ ตู้กับข้าว ฉูก้วย ฉูก้วย ทำไมป้าเอถึงเขียนว่าก้วยกับกุ้ย เพราะว่ามันจะระหว่างสระโอกับสระอุนะคะ ก้วย ไม่ใช่กุ้ย ก้วยนะคะ ฉูก้วย มีดทำครัว ใช่เตา ใช่แปลว่าอาหารหรือว่าผักก็ได้นะคะ ใช่เตาก็คือเป็นมีดที่หั่นผักหรือว่าใช้ทำอาหาร ใช่เตา ใช่เตา กระทะ เจียนโก เจียนแปลว่าทอด โกแปลว่าหม้อ หม้อที่ใช้ทอดก็คือกระทะ เจียนโก เจียนโก ซิงค์ 水槽水แปลว่าน้ำ เฉาก็คือเป็นที่ที่มีน้ำอยู่ในนั้นนะคะ水槽水槽 เตาอบ เข่าเซียง เข่าแปลว่า อบ หรือว่าย่างใช่ไหมคะ เซียงแปลว่ากล่องกล่องหนึ่งกล่องที่ใช้ย่างหรือว่ากล่องที่ใช้อบ ก็คือเตาอบ เข่าเซียง ข่าวเซียง กาต้มน้ำ水壶水แปลว่าน้ำ水壶กาต้มน้ำ水壶สำหรับเด็กที่ไปโรงเรียนนะคะ ที่มีกระติกน้ำเขาเรียกอะไรกระติกน้ำใช่ไหมเออนั่นแหละเขาก็เรียกว่า水壶เหมือนกันนะคะ ที่ใส่น้ำแล้วไปโรงเรียนอ่ะเออ水壶หม้อต้ม ตุ๋นกัว ตุ่นแปลว่าต้มนะคะ กัวแปลว่าหม้อ ตุ่นกัว ตุ่นกัว หม้อกัว กัว กัว ฝาหม้อ 锅盖 锅 แปลว่าหม้อ 盖 แปลว่าปิด ปิดหม้อ ใช้ปิดหม้อนั่นเองนะคะ 锅盖 锅盖 เป็นฝาที่ปิดกระทะก็เรียกเหมือนกันนะคะ 锅盖 หม้อนึ่ง 蒸锅 蒸 แปลว่านึ่งนะคะ 蒸锅 蒸锅 เขียง 切菜板 切 แปลว่าตัด 菜 แปลว่าผัก 板 แปลว่าแผ่น แผ่นกระดานแผ่นไม้หรือว่าแผ่นพลาสติกก็เป็นแผ่นๆนะคะ ก็เรียกว่า 切菜板 切菜板 หม้อหุงข้าวไฟฟ้า 电 แปลว่าไฟฟ้านะคะ 饭 แปลว่าข้าว 锅 แปลว่าหม้อ ไฟฟ้า 饭 หม้อ ก็แปลเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ 电饭锅 电饭锅 หม้อหุงข้าวก็สามารถเรียกเป็น 电锅 สั้นๆก็ได้นะคะ 电 แปลว่าไฟฟ้าใช่ไหม 锅 แปลว่าหม้อ หม้อหุงข้าว 电锅 电锅 กระทะไฟฟ้า 电炒锅 电 แปลว่าไฟฟ้า 炒 แปลว่าผัด 锅 ก็คือหม้อ หม้อที่ใช้ผัดไฟฟ้านะคะ ก็คือกระทะไฟฟ้า 电炒锅 电炒锅 เตาไมโครเวฟ 微波炉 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 เตาแก๊ส 瓦斯炉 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 เครื่องปั่น 搅拌机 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 กระติกน้ำร้อน 电水壶 电 แปลว่าไฟฟ้านะคะ 水 แปลว่าน้ำ หูก็คือเป็นกระติก กระติกน้ำร้อนไฟฟ้านะคะ 电水壶 电水壶 ตู้เย็น 冰箱 冰 แปลว่าเย็น 箱 แปลว่ากล่อง กล่องที่มันเย็นๆก็คือ 冰箱 คือตู้เย็นนะคะ 冰箱 หูกระทะหรือว่าหูหม้อนะคะ 锅耳 锅 แปลว่าหม้อ 耳 แปลว่าหู 锅耳 锅耳 ด้ามจับกระทะ 锅把 锅 แปลว่าหม้อ 把 ก็คือที่จับ 锅把 锅把 ฟองน้ำล้างจาน 菜瓜布 菜瓜 แปลว่าบวบ 布 แปลว่าผ้า ผ้าที่มันคล้ายๆบวบหรือเปล่านะคะ 菜瓜布 菜瓜布 น้ำยาล้างจาน 洗碗精 洗 แปลว่าล้างนะคะ 碗 แปลว่าถ้วย 洗碗精 น้ำยาล้างจาน 洗碗精 ผ้าเช็ดโต๊ะ 抹布 抹布 抹布。